และนี่คือ Poison Master อาชีพใหม่ล่าสุดใน 99 คืนในป่า ก่อนที่จะไปดูกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ Poison Master หรือผู้เชี่ยวชาญด้านยาพิษได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม 99 คืนในป่าเรียบร้อยแล้ว โดยเขาจะเป็นตัวละครระดับ 4 ดาว ค่าตัวอยู่ที่ 200 เพชร เมื่อเริ่มเกมตัวละครนี้จะได้ปืนลูกดอกอาบยาพิษพร้อมชุดเกราะพิษทันที ปืนลูกดอกอาบยาพิษจะประจุลูกกระสุนอยู่ที่ 3 นัด หากยิงโดนศัตรูจะทำให้เป้าหมายบาดเจ็บ และติดพิษส่งผลให้เลือดลดเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราเอาไปยิงกระต่ายหรือหมาป่ายิง 2-3 นัดบอกเลยว่าไปหวั่นแน่นอน ส่วนในกรณีที่เราเอาไปยิงหมีหรือศัตรูที่เลือดเยอะๆอาจจะต้องยิงหลายนัดหน่อยฮะ ข้อดีก็คือกระสุนจะมีใช้แบบไม่จำกัด ส่วนข้อเสียก็คือ reload กระสุนค่อนข้างนาน ชุดเกราะที่ให้ตอนเริ่มเกมจะเป็นชุดเกราะอาบยาพิษ หากศัตรูเข้ามาใกล้ๆ จะได้รับอาการบาดเจ็บและติดพิษไปจนตุย ชุดเกราะนี้บอกเลยว่าโคตรดี เพราะมีค่าพลังป้องกันมากกว่าเกราะเหล็กที่หาได้ตาม map แถมยังสร้าง damage ใส่ศัตรูได้อีกนั่นเองฮะ quest การอัพระดับอาชีพ Poison Master ขั้นที่ 2 เราต้องกำจัดศัตรูด้วยพิษจำนวน 100 ตัว ซึ่งเราจะได้ buff มีโอกาส 25% ศัตรูที่ตายแล้วจะแพร่เชื้อพิษใส่เป้าหมายอื่น ส่วนการอัพระดับอาชีพเป็นขั้นที่ 3 เราต้องกำจัดศัตรูด้วยพิษจำนวน 250 ตัว จะได้ buff เพิ่มความแรงในการโจมตีศัตรูด้วยพิษนั่นเองฮะ